เอาละครับ คือทุกคนผมมีเรื่องสำคัญจะแจ้ง
พี่ขุนทำหน้าเครียดมากแล้วก็ถอดแว่นเกดก็แบบ อ่ะฮะ <laughs> เกิดอะไรขึ้น
ก่อนหนึ่งขอเชิญ mentor ลูกเกดกับ mentor บีด้วยครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
พูดเลยนะ บทบาทและหน้าที่ของ เมนเทอร์มาช่าใน The Face Season 3 เนี่ย ได้สิ้นสุดลงแล้วละครับ
ยังฮะ ทำไมอะยังไงนะ ทำไมอะ
บทบาทของเมนเทอร์มาช่าในรายการ The Face หมดลงแล้ว
ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้ค่ะมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แล้วหนูก็ไม่รู้ด้วยว่าเพราะอะไรทำไมถึงเป็นแบบนี้
นี่คือพี่ชาติจะไม่อยู่เป็น mentor ให้เราแล้วจริงๆใช่ไหม
เกดเคยพูดนะคะว่า เกมอะถ้าเล่นไม่เป็น หรือไม่อยากเล่น ก็ออกไปซะ ออกจริงเนาะแล้วไงล่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ mentor คริสหอวังครับ
จริงๆขอโทษทีค่ะที่ใช้เวลานานมากเลยกว่าจะกลับมาเนี่ยแต่ตอนนี้คริสกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ
คริสมาใหม่คริสไม่รู้จักเด็กของทีมมาช่าเลยน่าจะเป็นผลที่ไม่ดีต่อทีมคริสแต่ดีต่อทีมลูกเกด
ถามว่ากลัวไหมไม่ได้กลัวใครเลยอะค่ะ
ให้บีมาแทนพี่ชาบีก็ไม่มาหรอกคือไม่รู้ว่ามาแล้วจะเจออะไร อยู่กับเด็กก็ไม่ได้อยู่แล้วแบบเหมือนมาเป็นแบบ choice ทีหลังให้เขาแบบ เออพี่ชาไม่อยู่เอาคริสมาแทนแล้วกันอย่างเงี้ยเป็นบีบีไม่มานะเอาจริง
ก็จะต้องดูว่า mentor บีกับ mentor คริสเขาจะตีกันหรือเปล่า
เห็นพี่เกดเนี่ยมีศัตรูมาทั้งซีซั่นมีแต่คนมาเล่าให้ฟังก็คิดว่าคริสกับพี่เกดก็ควรจะจับมือกันสักนิดนึง